สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คือช่วงบ่ายโมงนะครับ อยู่ที่วัดหนองคูนะครับกับว่าเบิงนะครับสีมาว่านมัสการพระอาจารย์แต่พระอาจารย์เพื่อนยังทำธุระอยู่รอระหว่างรอนะครับก็ให้พี่น้องสัมผัสบรรยากาศนะครับของที่อลาถวายเนาะแล้วก็อัปเดตนะครับ องค์พญานาคที่พระอาจารย์เพิ่นได้ปรารภไว้ในคลิปที่แล้วตอนถวายของเนาะตอนนั้นก็ขึ้นรูปแล้วแต่ว่ายังบ่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็พาพี่น้องมาดูนะครับก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ สวยงามเนาะนะครับทั้งสองฝั่งนะครับส่วนชื่อจำไม่ได้ต้องกลับไปดูคลิปเก่าคลิปเก่าเลยนะครับเรียบร้อยนะครับส่วนในพระอุโบสถก็ตามนั้นนะครับก็จะไปดูมีคลิปเก่าเนาะเออถือว่าเป็นบุญบารมีเป็นทานะบารมีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการทนุบำรุงพระศาสนาทางถาวรวัตถุนะครับวันนี้คือเฮ็ดแล้วมันก็คงทนนานนะครับ <coughs> อันบ่มีหยังก็ถือว่าสืบไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดทนุบำรุงทางศาสนาเป็นถาวรวัตถุนะครับตอนนั้นก็คือยังไม่มีนะครับที่เหลือก็จะเป็นกำแพงเนาะอย่างที่พระอาจารย์ท่านปรารภไว้ก็คือจากจะก่อกำแพงขึ้นนะครับก็จะทำเป็นองค์พญานาคนะให้เป็นล้อมกำแพงไว้เนาะนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการในอนาคตนะครับคันเฮ็ดได้นะครับก็ค่อยๆไปนะบ่ได้เร่งรีบนะครับถือว่ามีการทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าต้องมีการวางแผนเนาะนะครับอันนี้ก็คือมีแพลนนะครับให้ได้ก็ก็ดีอีหยังมันเป็นเรื่องที่ดีมันก็ดีไปหมดเนาะ เฮ็ดไปก็บ่ได้แก่ผู้ใดนะครับก็ถือว่าเป็น สมบัติของชาติเป็น ศาสนสถาน ทุกคน นะครับก็เป็นเจ้าของร่วมกัน นะครับก็ถือว่าเป็นการบำรุงทำนุเชิดชู นะครับเพราะว่าพระอุโบสถก็ถือว่า มีความสำคัญ นะครับนั่นคือในการอุปสมบท นะครับ อุปสมบท ใส่ลงอุโบสถ นะครับ กิจของสงฆ์ นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงนี้ก็คือช่วงเปิดเทอมก็จะมีการบวช มีการบรรพชานะสามเณรภาคฤดูร้อน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านหลัง นะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ ก็ เป็นพญานาคทั้งหมดสี่ตนนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นี่แหละ นะครับก็ อันนี้คือเป็นโปรเจกต์แรกที่เสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นองค์พระยานาค เกี่ยวกอด พระอุโบสถไว้ในตรงกลางนะครับอนาคตอนาคตนะครับผม สำหรับที่วัดหนองคูนะครับก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะ ตั้งตระหง่านอยู่ทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ มี หลวงพ่อทันใจนะครับก็มาก็สักการะบูชากราบไหว้แวะพักผ่อนได้บรรยากาศร่มรื่นเด้อ นะครับ แล้วก็จะมีองค์ของ หลวงพ่อพุทธนิมิตเนาะ ก็ประจำอยู่ที่ ด้านข้างพระอุโบสถนะครับก็จะมีศาลานะครับ ประวัติพี่น้องถ้าได้ติดตามก็จะได้เห็นนะครับ อยู่ในคลิป ที่พระอาจารย์พาทัวร์ นะครับที่เล่าที่มาที่ไปขององค์พุทธนิมิตเนาะ ใจเย็นๆนะครับรับโชครับลาภเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนให้สุขสมหวัง มากน้อย น้อยหลาย ก็แล้วแต่ <laughs> บุญภาวาสนาของแต่ละของแต่ละใครแต่ละท่านนะครับ ตราบใดที่เรายังมีหวังเราก็ยังสู้กันต่อไปนะครับทำมาหากิน นะครับเรื่องโชคเรื่องลาภก็เอาไว้นิดๆหน่อยๆอย่าได้ให้เป็นสาระ นะครับ ก็นิดๆหน่อยๆได้ก็บ่ได้ก็ดีนะครับบ่ได้ก็คือให้ดำรงชีวิตต่ออยู่ไปได้ นะครับอย่าได้ไปหมกมุ่นอย่าได้ไป คาดหวังแต่เพียงสิ่งเดียวนะครับให้หวังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเฮ็ดไป ก็เหมือนทำอาหารเนี่ยมันต้องประกอบด้วยหลายๆอย่างนะครับก็จะเป็นอาหารหนึ่งชิ้นที่มีรสชาติโอชา เลิศรสนะครับ อันนี้ภาพหน้าปก เนาะก็จะเห็น นะครับ เป็นดอกของต้นเหนียงเนาะ นะครับ ก็จะเป็นจินตนาการจินตนาการไปนะครับนี่ เป็นดอกของต้นสาระเนาะ นี่นะครับสวยงามนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย ก็ถือว่า เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง นะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่เราก็จะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับอาจจะได้ร่วมบุญ นะครับมากน้อยแล้วแต่จิตศรัทธานะครับอย่างน้อยก็ถือว่า ได้ทำบุญร่วมชาติได้ตักบาตรร่วมขันนะครับได้สร้าง เขตขันคัทสีมา สร้าง เป็นวัตถุบูชานะครับ ทนุบำรุงศาสนาทางด้านถาวรวัตถุ นะครับ อันนี้ทำแล้วชัดเจนแน่นอน เนาะแต่ถ้าเป็น เป็นบุคคลก็ ก็ต้องใช้เวลาพิจารณาเบิ่งกันไปยาวๆแต่พอคันเป็นสั่ง วัตถุนี่มันก็จะได้เห็นชัดเจนนะครับก็ ตั้งอยู่ได้ ผู้ใดมาก็ได้ชื่นได้ชมนะครับ เพื่อความสวยงามเนาะ ครับผม